ดีจ้า ตอนนี้นะคะซันนี่อยู่ที่ ตลาดไทย เราจะมาซื้อทุเรียนกัน อยากกินทุเรียนมาก แต่แบบว่าแถวบ้านมันแพง ซื้อทุเรียนกัน เลือกไงอ่ะ
ไม่รู้ให้ป้าเขาเลือกให้
อยากกินวันนี้
<laughs> อยากกินวันนี้
เอาลูกเล็กลูกใหญ่
เอาสัก4 โล5 โลนะ
นี่ไหม
โอ้
จะแกะได้แล้วเนี่ย
นี่
เขาเลือกกันยังไงวะ
ฟังเสียงป๊อปป๊อปแป๊ะแป๊ะ
เอาเลือกแบบกินวันนี้
เอาไปหามครับ4 โล4 วันกินเราจะไปใส่ในคลิปใหม่ของน้องซันนะซันแกะเอง
ไม่มี ไม่ลง ไม่แกะ ฮ่า ตอนนี้โอ๊ย จะมาปอกทุเรียนกัน เขาใช้คำว่าปอกปะวะ หนักอะ เออ เฮ้ย อย่าเลื่อนดิ นี่ This is a durian อันนี้ หมอนทอง หมอนก็ต้องหนุนได้ <laughs> ไร้สาระทุเรียนตลาดไทยถูกนะ ถูกกว่าบ้านเราอีก <coughs> ลูกเนี้ย โลละ50 บาท แต่ตอนที่เราขับรถ กลับบ้าน โลละ110 บาท โคตรบ้า ขอมีดหน่อยค่ะ ถ้าเด็กๆที่ดูนะ รบกวน ไม่ใช่รบกวนดิ ให้พ่อแม่หรือให้ผู้ปกครองหั่นให้ดีกว่า โอเค จะได้ safety ด้วย เพราะหนามมันแหลมมาก ทำไงวะ นี่พลิกไปพลิกมาแหละ
มีวิธีทำไหมหั่น
ไม่เขาหั่นมาให้แล้ว
ยังไง <laughs> ไหนผ่าแกะทุเรียนแบบสั้นๆหน่อย
อุ้ยมีดเราคมมาก เด็กๆระวังนะ เออลืม ไม่ใช่ส้ม ไม่ใช่ส้มโอ เฮ้ย เอามันแหวกให้เราแล้วอ่ะ
อ้าว แหวกแล้วก็แกะออกมา ดึงออก
อ๋อเขาไอ้นี่มาให้เรา
ไอ้50,000คือปีใหม่ใช่อยู่เขาลงหมู5 วัน
อยากให้ดูความผิดพลาด เอ้ยเจ็บ เห็นดูนี่นะ อ้าวผิดพลาดตรงไหน
ตั้งแต่ได้มา
นี่
ยากลำบาก
แหลมนะ เอาไปเลยตลกไป นี่เขาปอกให้เราแล้วนี่ว่ะ
แม่ค้าขาย ทุเรียนครับ
จำคลิปตอนต้นได้ไหมที่บอกว่า ให้เอากินวันนี้ กินวันนี้จริงๆว่ะ <laughs> คือกินพรุ่งนี้ไม่ได้แล้วกินวันนี้เท่านั้น ทำไมเราแกะแล้วมันแยกมาเป็นอย่างนี้วะ อร่อยนะ
พฤษภา พฤษภาเมษา เดือนนี้จะได้เท่าไหร่
หวานมากๆ
มกรา กุมภา มีนา เมษา
อะไร
อะไรลำบาก
ทุอะไรอะ
ทุลักทุเล
แกะดีๆดิแกะไปกินไปอย่างนี้ก็หมดดิ
ษาพฤษภา
เอ้า
5 เดือนนะ
ถ้าต้องกินวันนี้อ่ะ
กินวันนี้ก็แกะเป็นก้อนๆใส่กล่องไว้สิ
5 เดือนนะ
อันนี้กล่อง
เฮ้ อ้าว เอ้า เพราะมันเละว่ะ
ซานมันเป็นอย่างนี้อ่ะ อ้าว
ลบให้หน่อยลบให้หน่อย กดลบตรงนี้หน่อย
มันไม่ออกอ่ะ
บรรทัดแรกเลยกู
เด็กระวังนะมันแหนมมันแหลม
อะไรวะเนี่ย
เอาอันต่อไปดีกว่า
เฮ้ยแล้วอันนั้นน่ะไม่แกะให้มันเสร็จอ่ะ
เอาไว้หลังใหม่ อันนี้หลังใหม่
ดึงมันออกมาอะไรงัด
อ๋อ
ไหนลูกนี้เป็นไง
ภูนี้สวยมาก โอ้โห นี่ให้ดูก่อน ภูใหญ่มากเลยใช่ไหมใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ใหญ่
นี่ มาดูตรงนี้ชัดๆ 1 2 3ปลาล่ำปลาเหลือ อะไร
จะได้กินไหมเนี่ยวันนี้
นี่เดี๋ยวให้ดู อยู่ในนี้อาจจะไม่เห็นภาพ ถ้าเป็นอย่างเงี้ยรู้ไหมต้องทำยังไง
ยังไง
ต้องทำอย่างนี้ อันนี้เอาไว้หลังไมค์
อีกแล้วเหรอ
คนอ้าปาก อ้ำ มันเล็กอ่ะนี่อันนี้ อันนี้น่าจะใหญ่อยู่
มาอย่าแกะให้ดูเอาไหม
ไม่ แต่ซันนี่ก็ภูมิใจนะคะที่ได้แกะเองแต่ให้คนแกะให้น่าจะภูมิใจกว่านี้
มาอย่าแกะให้ดูเอาไหม
ไม่ <laughs> ฮัลโหล ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ และอย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะถ้าใครยังไม่กดอย่าลืมไปกดนะกดกระดิ่งด้วยจะได้เห็นคลิปซันนี่ก่อนใครๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายอย่าลืมกด Subscribe นะ
บอก